สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแหละเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดใบไม้ว่าซั่นพี่น้องจ้าเลขใบไม้ของแอดอ่อนเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วเพิ่นให้72เนาะจ้า728ว่าซั่นพี่น้องมา72ว่าซั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มาหลายโตแต่ว่า สองโตเพิ่นให้มาชุดเดียวเนาะจ้ะ765 676 567สองโตเพิ่นให้แค่67 76เท่านั้นเนาะค่ะจากแอดออนน่าจะเป็นแอดออนร้านเสริมสวยเนาะพี่น้องอะคันมากะจวดจาดฟาดบุ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาได้พี่น้องจ๋ามักอาจารย์ท่านใดจังจวดจาดเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดรอแนวทางของแอดหนูน้ำรอก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ๋าเพิ่นยังพันมาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นมากะสิฟ้าวเอามาลงให้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบุลินวสันพี่น้องมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า สูตรนี้คนมักถามหาพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นให้มาเลขเด่นเพิ่นเนาะจ้ะเอาเพิ่นจับคู่ให้เลยเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นจับคู่ได้30เนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า58 89 94 79และ68ติด4ไว้อุ่นใจพี่น้องถ้าติด4ติด4โอ้ติด4ตัวนี้ไว้อุ่นใจว่าซั่นข้างล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตร หาชุดได้พี่น้อง มาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งค่ะจับ3สูตรว่าซั่นพี่น้องสูตรหนึ่งเพิ่นเด่นที่สุดเพิ่นเด่นหาเนาะจ้ะ5885ตัวกัน5995 4994 8448 แสดงว่าสองสูตรที่เพิ่นให้มาเพิ่นชนกันเนาะพี่น้องเนาะ ชนตัวนี้กับตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นชนกันเนาะจ้ะ58ข้างล่างงวดนี้ค่ะพี่น้องค่ะคันมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนโคราชเนาะจ้ะเนาะ มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะจ้ะอันนี้สูตรนี้คือเด่นบนล่างของคนโคราชเนาะพี่น้องงวดเพิ่นบอกว่าเด่น1กัน2มา2เนาะจ้ะมาโตกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เราบอกว่าเด่น7กัน5พี่น้องมักตัวใดกระจวดจัดอันนี้คือแนวทางของคนโคราชเนาะจ้ะ สูตรนี้เขาดีของคนโคราชเด้พี่น้องคันมักกะจวดจัดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมรกต แอดมรกตว่าจังใดพี่น้องแอดมรกตบอกว่า เด่น5งวดนี้วิ่งหาล้านเปอร์เซ็นต์เลยแนวทางเทิงเพิ่นเนาะจ้ะแอดมรกตเพิ่นมักเฮ็ดมาแบบนี้แหละพี่น้องคันเข้าก็คือเป๊ะของเพิ่นเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้หลาย 3ตัวเพิ่นบอกว่า359เม็ดเดียว59แนวทางเทิงว่าซั่นพี่น้องคันมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะจากแนวทางแอดมรกตเนาะค่ะเนาะ จวดจาดนำเพิ่นได้เลยค่ะคันมักเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาขยายให้ไหมพี่น้องเพิ่นบอกว่า แอดนิติ บ่ชัด มาค่ะพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ3ตัวนี่แหละที่เพิ่นว่าบ่ชัดเพิ่นก็เลยเฮ็ดออกมาให้ใหม่เนาะจ้ะ054 057 059 470 475 490 495 790และ795รอส้มผลออกว่าซั่นพี่น้องจากนิติจัดไปเนาะค่ะเนาะอ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นคันมักกะจวดจาดเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วย10ล่างและหน่วยล่างเพิ่นเอามาจับมัดกันเป็นแนวทาง2ตัวล่างตรงๆแนวทางของอาจารย์พี่เนาะค่ะเพิ่นบอกว่า94 98 91 14 18 11 54 58และ51มักจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า4โตมาได้บนล่างสูตรนี่เข้าดีค่ะอาจารย์คมเนาะ16 78 10งวดแล้วยังบ่ทันงวดที่10เนาะจ้ะ9งวดยังบ่ทันได้หลุดเนาะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องสูตรนี้อาจารย์คมเขาดีเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจวดจ้าน้ำเพิ่นโหลดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพัชมนเนาะค่ะจับชุดลางฟัน4เพิ่นบอกว่าเน้นอยู่ที่4เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเน้นๆก็คือ47กับ46 43กับ49เป็นตัวรองอันนี้คือแนวทางของแอดพัชมน อันนี้เด่นล่างเนาะค่ะ ฟัน4เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง3ตัวเทิงเพิ่นบานพี่น้องมาค่ะ3ตัวบนของเอ็ดพัชมนเนาะจ้ะฟัน289ตัวกัน269และ209มักนำพี่น้อง89งวดนี้จวดจาดเจาะเก้าว่าสั้นพี่น้องเพิ่นเจาะเด่นอยู่ที่9เนาะแนวทางของแอดพัชมนเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาเลขมาจับคู่ว่าสั่นงวดที่แล้วเพิ่นเข่าว่าสั่นพี่น้องจ้างวดที่แล้วเพิ่นเข่า30เนาะจ้ะขึ้นลงลางว่าสั่นอันนี้คือแนวทางเทิงเนาะค่ะเนาะสูตรนี้เป็นแนวทางลางแต่ว่าขึ้นแนวทางเทิงแต่ว่าลงลาง มาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจับคู่ได้4คู่ว่าสั่นพี่น้อง สูตรบนแต่ว่ากันล่างเพราะว่างวดที่แล้วลงลางว่าสั่น28 29 38และ39สูตรบนกันลางเอาจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับหน่วยบนค้นโคดับหน่วยบนปูชัยสูตรนี้ก็เข้าดีเนาะพี่น้องเนาะเอาอยู่เนาะจ้าปูชัยบอกว่างวดที่แล้วดับเก้าหลักหน่วยบ่มาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ก็1/7/66กระดับเก้าหลักหน่วยดับเฉพาะหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายายไพ่อยากบอกว่าพี่น้องมักอาจารย์ท่านใดจังแคปหน้าจอเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องก็ต้องมีในใจแหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเซียนเว้าหน่อยว่าสั่นงวดที่แล้วเซียนเว้าหน่อยเขาเลขตารางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ72กับ30เข้าทั้งบนทั้งล่างเลขตารางงวดนี้มีอยู่ที่มาเบิ่งค่ะจับเองในตารางเลยว่าสั่นเพิ่นว่า132 706แต่ว่าเพิ่นเน้น70กับ17เนาะจ้ะ617 607คนเว้าหน่อยว่าสั่นพี่น้องอ่ะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้คันมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเซียนมาตามนัดพี่น้องงวดที่แล้วเซียนมาตามนัดยายไพ่ลงให้8เนาะจ้ะมา8ก็จริงแต่ว่ามา8หลักร้อยเนาะพี่น้องงวดนี้เด่นอยู่ที่9เนาะจ้ะ1/7/66เนาะจ้ะเซียนมาตามนัดเด่นอยู่ที่9เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะมาแล้วค่ะผู้ใดรอแนวทางดับสายแข็งดับบนสายแข็งแนวทางอาจารย์ชนพลแต่ว่าลางยังบ่มาเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขบ่เป็นตามาข้างเทิงงวดที่แล้วเก่าเนาะพี่น้องบ่มาอีหลีเนาะจ้ะเป็นอย่างยายไพ่มักบอกว่าถ้าหลุดเราก็บ่ค่อยหลุดปานใดเนาะเลขดับอาจารย์ชนพลเนาะจ้ะงวดนี้เราบอกว่าเลขบ่เป็นตามาข้างเทิงคือ2 2บ่มาบน 72ก็สิบอกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ2ไม่มาบนว่าซั่นผู้ใดมัก2กะจวดจาดได้คือเก่าเด้อว่าซั่นอาจารย์ชนะพลละวาเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเลขดับสายแข็งอาจารย์ชนะพลแคปหน้าจอ อันนี้คือแนวทางเด่นบนเนาะจ้ะเด่นดับบนเนาะจ้ะดับล่างยังว่าทันมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวน่าจะมาเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางดับหักคอเอราวัณเนาะค่ะ งวดที่แล้ว ดับหยังพี่น้องงวดที่แล้วดับ5ว่าซั่นงวดนี้ชนอยู่ที่9ดับ9ล่างเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางดับล่างหักคอเอราวัณเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ งวดนี้ดับ9ล่างเนาะค่ะอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะเลขดับเพิ่นงวดที่แล้วดับหาล่างเนาะจ้ะงวดนี้ดับ9ล่างเนาะค่ะเนาะจากแนวทางดับหักคอเอราวัณเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของอันหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะจ้ะเด่น8กับ9ว่าซั่นเพิ่นเน้นอยู่ที่28และ29เนาะจ้ะ3ตัวเพิ่น428 429เน้นๆกับ28กับ29ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะจากแนวทางหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อจ้ะว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพ่อ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า